ด้วยความที่กูอยากให้มันมี story เลยลงทุนก่อไฟเพื่อนึ่งข้าวโพด เชี่ย ไม่เป็นอย่างที่คิดว่ะ กูนั่งก่อมา สิบห้า นาทีแล้วก็ยังไม่ติด ไม่ได้การแล้ว ต้องเปิดใช้งาน skill item อมตะ
มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
เฮ้ย ตุก่อมาตั้งนานดูถูกกูมาก หลังจากนึ่งเสร็จแล้วกูก็เอาข้าวโพดไปเสียบไม้ต่อ เสียบเสร็จกูก็ใช้ช้อนทาเนยนี่แหละง่ายดี แล้วโรยด้วยผงบาร์บีคิว ก่อนเอาไปย่างก็แยกมันออกเป็นสองรส ใช้เครื่องอบนี่แหละ หลังจากเสร็จแล้วก็ให้แม่กูชิมคนแรก แกบอกว่าแกชอบรสเนยว่ะ คนต่อไปคุณใหญ่ย้าย ถึงแม้ท่านจะนอนแล้ว แต่ข้าก็จะปลุกท่านขึ้นมาชิมฮ่าแกก็ชอบรสเนยว่ะ งั้นตูลองชิมบ้าง เฮ้ย กูชอบบาร์บีคิวมากกว่าว่ะ และในขณะที่กูกำลังกินจนเหลือแท่งสุดท้าย กูก็สัมผัสได้ถึงพลังพลังงานอะไรบางอย่าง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  เชี่ย พ่อกูเอง กูลืมพ่อกู
Nope.
Why, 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 why?
กูก็เลยให้แกชิมและถามแกว่ารสชาติเป็นไง ฮะ ไม่อร่อย แกบอกว่าไม่อร่อยว่ะ กูต่อยพ่อกูบาปปะนี่